นี่เรามาถูกแล้วเรากำลังจะไปห้างกันเถอะฉันนั่งรถไฟมาหกสถานีมา paris ทั้งที่เราต้องช้อปปิ้งแบรนด์อะไรนะเพื่อนๆ
เอ็ม
<laughs> You call me mom อันนี้ สวยว่ะ
Two thousand six hundred.
โอเค thank you คูณสี่สิบสองพันหกแสนหนึ่งรวยมากไปเนี้ยตะโกนกูมากตะโกนไหมเพื่อน ห้าพันห้า ว้าวว้าวอืมไม่น่าจะเหมาะ มึงเข้าใจคำว่าดับมันปะเมื่อกี้อยากได้เลยนะอยากได้แหวน Cartier สักวงหนึ่งในชีวิตอย่างงี้ไงเข้าใจปะสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่เอ่อ paris วันสุดท้ายแล้วเราก็จะไปเก็บช้อปปิ้งทั้งหมดซึ่งเราจะไปซื้อของนะคะจะไปห้างกันโดยที่อยู่เหมือนเดิมสามคน แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะไปห้างไหนเพราะไม่มีอะไรเลยนอกจาก map แล้วก็จินตนาการรีวิวดูไหมเหอะไม่ได้ดูเลยเลยเปิดเจอ TikTok นี้เดินไปกูก็ไปไปเปลี่ยนชุดมาแล้ววันนี้เป็นแบบ คุณนายซิลีนนะคะเมื่อกี้มึงพูดว่าเราจะไปเลยนะ ไอเอ็มจะไปไหนเหรอ
พิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์กระจกพิพิธภัณฑ์กระจกซึ่งจะไปทำอะไร
ไปปล้น
เพราะว่าดูอะไรมา
ดูหนังมา
ดูหนังนะคะก็คือพฤติกรรมเลียนแบบแล้วบอกกูว่าตอนเข้าเนี่ยให้แต่งตัวเป็นแม่บ้านออกมาเราจะเป็นราชาเลยอ่ะตอนนี้อยากถามคนไทยที่อยู่นี่หรือซื้อชุดแม่บ้านที่ไหน <laughs> โถไอ้ เดี๋ยวไปดูวันนี้เดี๋ยวพาหลงหนึ่งวันอะใครเคยมาไม่ต้องสอนดูรีวิวไม่ต้องสอนเดี๋ยวจะพาดูแค่นั้นเองหลงคือหลงแค่นั้น นี่เรามาถูกแล้วเรากำลังจะไปห้างกันเถอะฉันนั่งรถไฟมาหกสถานี
ไหนห้างอ่ะเดินหกนาทีไปทางไหนอ่ะ
อันนี้สวยนะ กูว่าไม่กูไม่เหมาะการทำ vlog เนาะมันใกล้ไปหน้าแต่มันจะเป็น สวัสดีค่ะ อันนี้ผู้คนล้นหลามนะอันนั้นเขาเรียกว่าตึกอะไร นี่สวยมาก ไม่ต้องสอนแค่อยากรู้เข้าใจปะโอ๊ยเก่าละ เฮ้ยโอ้โหจอยมากแบรนด์เนี้ยน่าจะมีคนไทยรับหิ้วนะมึงไม่แพงด้วยนี่สวยนะทำเล่น ทำเล่นทำใจเหอะ vlog นี้ไม่ต้องเห็นหน้ากูเห็นแต่ของพอ เวอร์มาก ต่างประ นี่ ตกปลานะจ๊ะ ไม่ต้องมีใครเจ็บตัวทั้งนั้นเลิศ ได้เขาให้เราแจกฟรีนี่เธอฉันถึงแล้วนะจ๊ะมา paris ทั้งที่เราต้องช้อปปิ้งแบรนด์อะไรนะเพื่อนๆ
เอ็ม
<laughs> มึงกูอยู่เหมือนต่างประเทศมากเลยอ่ะ คือสองคนนี้คือคนไทยที่มา
ผีน้อยจ้า
ลุม มาลุมจีบกูแต่กูไม่เล่นด้วย
เป็นผีน้อยจ้า
แล้วจริงๆเขาสองคนคือ
ผัวเมีย
<laughs> อืมปากสวยปะ
ข้ามเลย
ข้ามเลยเหรอ ไม่ได้แล้ว มั่วแล้ว อู Sephora แบรนด์เดี๋ยววันนี้จะสอนอ่านชื่อแบรนด์นะจ๊ะสำหรับคนที่ไม่เคยมาต่างประเทศแล้วก็อย่ากลัวพูดไทยกลัวจะแบบดูเสลออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะเริ่มจากแบรนด์แรกเลยลูกนี่แบรนด์นี้พารากอนมี G U C C I กัตไซ G U C C I กัตไซจำไว้นะจ๊ะไปพารากอนจะได้ไม่เขินเขา มึงแล้วผิวหน้ากูดีมากอะกูลงแค่กันแดดอะเนี่ยเพราะว่ามานี่ไม่กล้าลงแป้งใช่ป่ะเพราะหน้ามันมันจะแห้งกูลงกันแดดหน้ามึงเนี่ยฉ่ำตลอดวันเลยดู ลงแก้มนิดนึงอะ นี่ไปไหนก่อนนี่เหรอห้างนี้เหรอ นี่มาไป เข้าไปเลยจ้านี่มาถึงแบรนด์แรก S A I N T L A U L R E N T ซองรอเลนนะจ๊ะซองรอเลนนะจ๊ะ F E N D I ฟินได นะจ๊ะ You call me mom อันนี้ สวยว่ะ เหมาะกับกูมาก How much is this? อ๋อโอเค Sorry เออไอเอ็มอันนี้ตะโกน ตะโกนกุชชี่ กัสไซเดี๋ยววันนี้คือพาน้องชายจะมาดูแบรนด์เนมเป็นแบรนด์เนมแบรนด์แรกเราบอกว่าการที่จะซื้อแบรนด์เนมครั้งแรกเนี่ย ให้ซื้อแบบตะโกนมึงเข้าใจป่ะเพราะว่าถ้าเราซื้อแบบสีธรรมดาเราไม่มีโลโก้เนี่ยคนจะไม่รู้ว่าเราถืออะไร ก็ <laughs> เสลอกว่าเดิม รอลุ้นเลย
แปดร้อยห้าสิบ
เท่าไหร่สามแสนสามหมื่นสอง อ่าไม่รู้ราคากู
Two thousand six hundred.
โอเค thank you คูณสี่สิบไปเลยคูณสี่สิบ สองพันหกแสนหนึ่ง มาที่ช็อปนี้เลยนี่กระเป๋าแบรนด์นี้นะจ๊ะที่ลิซ่าเป็นพรีเซนเตอร์เซรีเน่นะจ๊ะ โห ใครไม่มีนะจ๊ะใครไม่มีนะจ๊ะหนู รวยมากไปเนี้ยตะโกนกูมากตะโกนไหมเพื่อน โอ้โห ไม่ได้เราจะถือกล้องนี้เราจะถือ vlog เอง ตะโกนไหม พันหกเองเท่าไหร่วะพันหกพันหกคูณสี่ ห้าหมื่นหกหมื่น
ไปคุณแม่
ฟามิ ว้าวอุ้ยแหวนสีนี้สวยมาก อ่ะอันนี้เป็นแบรนด์ค่อนข้างที่ street หน่อยนี่นะคะอ่านว่าจักกิมุต แล้วก็อันนี้อ่านว่า โลอี้นะคะ โหโลเอเว่ก็สวยนะ ว้าย นี่แบรนด์ที่เป็นแบรนด์ street นะจ๊ะอ่านว่า Balenciaga นะจ๊ะ Balenciaga น่าดูนะไปเข้าช็อป Balenciaga หน่อยตะโกนมาก โอ้บาเลียดใบนะตะโกนมึงตะโกนเรียกกูทุกใบเลย และพนักงานเขาน่ารักมากเลยที่นี่ทุกคน มึงกูอยากลองใบนี้อ่ะถือก็ ขอลองใบนี้นะ กูอยากดูว่ากูถือแล้วมันจะเป็นยังไง กู Can I try? How much is this? Five thousand? No. ห้าพันห้า ว้าวว้าวอืมไม่น่าจะเหมาะ เสียงแว่วๆไม่ได้ตะโกนดังมากที่กูชอบก็คือใบนี้ ใบนี้รวยอ่ะ กลับไปนองน้ำตาคอเบ้ากังเถอะ อันนี้เป็นแบรนด์ของ paris นะจ๊ะใครมาก็ต้องชื่อแบบว่าลุงแชมป์นะจ๊ะลุงแชมป์ราคาก็จะน่ารักลุงแชมป์ราคาจะไม่แรงมากลุงแชมป์ก็ใบละประมาณอันนั้นเท่าไหร่ประมาณสองพันปะ เนาะสามพัน นะจ๊ะนี่ไง ไมเคิลคอ มาดูป้าดาแม่ป้าดา ป้าดาไม่ค่อยมีของอ่ะใช่จะไปขอชนีหมดโอ้ยแบรนด์เยอะมากนะที่นี่เป็นแบบแบรนด์เนมแบบเยอะเวอร์นะจ๊ะอันนี้อ่านไม่ออกจริงจะเล่นคำก็พูดไม่รู้เรื่องนะคะเลยไปเลย อ่าไดอูนี่ไง ไดอู มึงไดอูเวอร์นะกูชอบ Lady Dior มากแต่ว่าราคามันสะดุ้งมีใครขายปะ นี่ลองถามลองเช็คราคาไปดิเอ็มซื้อที่ไทยมาที่ เก้าหมื่นเก้าลองถามที่นี่ว่าไปเท่าไหร่ มึงใบเมื่อกี้กูซื้อที่ไทยมา เก้าหมื่นเก้าพัน ตอนนี้อยู่ที่แสนหกเจ็ดพันแล้วนะมีใครซื้อต่อกูไหม มา ไดอูบอกให้สอนว่าไง
ไดอูเนี่ยตอบไหม
นั่นไง อะไรค่ะ นี่ก็คือเป็นแบรนด์เครื่องประดับคาที่ ลูอิสวูอิตอน ลูอิสวูอิตอนเวอร์อยู่นะ แต่ราคาก็ค่อนข้างนะลูอิสวูอิตอนอะ แต่หลุยราคามันก็ขึ้นนะเอ็มอันนี้เป็นแบรนด์ของ plus size คนแรกเป็นแบบคน plus size อะคนอวบๆหน่อยอะซื้อแบบว่าฉันแน่นนะตอนแรกจะทำยาลดความอ้วนตอนนี้เริ่มเปลี่ยนเป็นกระเป๋าแทน ฉันแน่นเนี่ยแหละแน่นก็แน่นเหอะอ้วนก็ไปมาริฟานสิเหรอ อาจารย์ยิ่งศักดิ์บอก ไหนถูดอ <laughs> นี่เหรอคะ อันนี้เป็นแบบว่าไม่ได้รอลูกชายคนโต
เฮ้ยแบนแบนก๋วยเตี๋ยวน่าเหยื่อ
อะไรอ่ะ
ลุงเล็ก
ตาย เวอร์อยู่นะ ตลกกันไปเหอะวันนี้ใครที่ดูคลิปเนี้ย
ใครที่ติดตามเอ็มมาจะรู้ว่าเอ็มใช้มาหลายปีมาก แต่ตอนนี้ปรับสูตรใหม่ Dewy Glow เวลาทาเนี่ยมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยมีความสว่างออร่ามีความเงาให้รู้สึกว่าหน้าเด็ก เพราะว่ามันมีสารบำรุงทำให้หน้าเด็ก สารบำรุงมาจากดอกไม้ หก ชนิดที่สำคัญ ไม่มีพาราเบน ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์ผิวแพ้ง่ายผู้หญิงผู้ชายผิวคล้ำผิวสีใช้ได้หมดจ้ะมันจะปรับใสหนึ่งระดับ หนึ่งหลอด สองร้อยสิบเก้า บาท เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกไม่เหนอะหนะที่สำคัญแตกตัวเป็นน้ำนะจ๊ะไม่เหนียวเหนอะหนะเป็นตัวบำรุงด้วยกักน้ำไว้ในหน้าทำให้หน้าเนี่ยดูนุ่มเด้งตลอดเวลาและที่สำคัญใครที่แต่งหน้าทุกวันตัวนี้มันจะเป็นเหมือน primer ช่วยเบลอรูขุมขนด้วยนะจ๊ะทำให้หน้าเราเนี่ยติดทนเครื่องสำอางได้แล้วก็จะบอกว่าทาซ้ำระหว่างวันได้ด้วยจ้ะใครสนใจนะจ๊ะสั่งซื้อได้ตามนี้เลยจ้า
มึงเข้าใจคำว่าดับมันปะเมื่อกี้อยากได้เลยนะ ด้วยความที่แบบอยากได้แหวน Cartier สักวงหนึ่งในชีวิตอย่างงี้ไงเข้าใจปะก็เลยเดินเข้าไปถามอี shop แรกบอกไม่มี พอมา shop ที่สองบอกมี แต่ราคามันแพงกว่าไทย หลักหมื่นนะ แพงกว่าหมื่นสองหมื่นก็เลยแบบ ปากสวยว่ะ โอ้ยเศร้าว่ะ สุดท้ายก็กลับนะจ๊ะ ไม่ได้อะไรเลย เพราะว่า ตังมีอยู่ ร้อยกว่าบาท บ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไป วันนี้ก็ครูอานานะคะ มาสอนพูดภาษาอังกฤษแล้วกันเนาะตามนั้นบ๊ายบายจุ๊บๆ